นี่ก็จะเป็นนี่กิจกรรมนะที่กิจกรรมเวลาจัดงาน อะไรเนี่ยสำหรับเด็กนะ มีการทำอาหาร พ่อแม่ก็ทำอาหารมาเลี้ยงทำอาหารมาแล้วก็จะมานั่งกินตรงนี้นะคะ มานั่งกินตรงนี้เนาะ นี่ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็นพวกรถนะ พวกรถที่ว่า เป็นรถของเด็กที่ว่าขับบริเวณนี้เนาะ รถอะไรอ่ะคล้ายๆรถแข่งอะนะรถแข่งหรือเป็นไอ้นั่นอ่ะเออเออ เล็กๆนะเขาจะเป็นตรงนี้ แล้วก็ มีการละเล่นนะพ่อแม่เขาก็จะนั่งคุยกันตรงนี้นะคะ เด็กก็จะเล่นอยู่แถวนี้นะคะ ทุกท่านเนาะ นี่ต้นแอปเปิลนะคะ นี่ต้นแอปเปิล แอปเปิลกำลังออกช่อดอกนะคะ โอ้ยตะวัน ส่องตานะคะ ทุกท่าน แล้วก็จะตรงนี้นะคะ ตรงนั้นลงไปก็จะเป็นสะพานที่ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่บอกว่าเขาเล่นกีฬานะกินยักติกหรืออะไรนี่เป็นการละเล่นเวลามีงานนะก็จะเข้าไปทางนี้แล้วก็ หรือเวลา หมดเวลาเรียนแล้วเนี่ยครูเขาก็จะพาเด็กมาเล่นตรงนี้นะคะ เล่นอะไรก็ได้ตรงนี้นะคะ ตรงโรงยิมตรงนี้นะคะ ตรงข้างหลังนี้ก็ จะเป็นห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนเนาะห้องเรียนแต่ก่อนนี้ลูกชายก็จะอยู่ตรงนี้เนาะตอนนี้ลูกชายก็จะย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่นะคะ ทุกท่านเนาะ ของลูกสาวก็จะอยู่ตรงนู้นนะโรงเรียนเนาะ ก็พามาดูนะคะ พามาดูนะ พามาดู เสาร์อาทิตย์เด็กๆเขาก็มาเล่นได้ค่ะ เข้ามาเล่นได้ไม่เขาไม่หวงแต่เข้าไปในตัวอาคารไม่ได้แค่นั้นเอง เพราะว่าเขาล็อกไว้นะคะ ทุกท่านเนาะดอกไม้ก็กำลังขึ้นสวยนะคะ ทุกท่านโอ้ยอันนี้ต้นดอกแคนะต้นดอกแคมันยังไม่เป็นดอกนะคะ ที่นี่จะขึ้นช้ามากเลยดอกแคนะ แต่พูดถึงถ้ามันขึ้นมันก็เอาไม่ถึงหรอกมันสูงแล้ว ต้นดอกแคนะคะ เด็กกำลังมากันเลยเห็นไหม เด็กกำลังมาเที่ยวกันเนาะ เพราะว่าอากาศดีวันนี้อากาศดีนะคะ ทุกท่านนะ นี่เขาจะมีตรงนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างนะคะ ทุกท่านเนาะจะเป็นที่ปิ้งย่างนะ ตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปิ้งย่างเวลามีงานนะงานกิจกรรมที่ว่าปิกนิกแล้วเราก็ซื้อของมาแล้วก็จะมีเตา3 4 5เตาเนี่ยมาให้ มากินกับลูกกับครอบครัวนะกับเด็กนักเรียนนะหลายๆห้องเนาะมากินรวมกันนะเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงเรียนสำหรับเด็ก ที่จะย้ายจาก โรงเรียนเด็กมาอยู่ คล้ายๆว่าจะเป็นป.1อ่ะป.1คิดว่านะ คล้ายๆนั่นแหละ5-6 ปีน่ะย้ายก็จะมาอยู่ตรงนี้นะลูกชายลูกสาวก็มาอยู่ตรงนี้มาก่อนนะพอเขาเริ่มป.3 ป.4หรือป.4 ป.5นี่เขาก็จะย้ายมาตรงนี้นะคะ ทุกท่านก็จะย้ายมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศชิลๆนะคะ นี่แหละโรงเรียนเขาจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติมากนะเขาจะไม่ค่อยไอ้นั่นหรอกเขาจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ จะเป็นธรรมชาติที่สุดนะ อยู่ไหนละผักเรา <laughs> อาจจะมาหาผักเราสักหน่อย ตรงนี้อีกหน่อยก็มีกิจกรรมนะนี่มีทรายนี่ก็จะมีโต๊ะวางกันเต็มแถวนี้แล้วก็ ปิกนิกกันนะคะปิกนิกสำหรับ โรงเรียนเขาจัดกิจกรรมนะคะ โรงเรียนที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกท่านเจ้าขา ก็จะไปเรื่อยๆนะคะทุกท่าน นี่ก็จะเข้าทางเข้านะคะก็จะมีอาหารเช้าให้นะตรงนี้จะมีอาหารเช้าให้นะตรงนี้เป็นที่จอดรถ ลิปยูนเนาะหรือว่าเป็นที่แบบเขาปั่นอ่ะเป็นลิปยูนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ พูดไม่ถูกลิปยูนอ่ะ <laughs> ที่ว่าบ้านเราเขาเรียกอะไรอ่ะเราก็ไม่รู้อันนี้ก็จะเป็นอีกทีหนึ่งแล้วก็ ข้ามประตูไปนี่ก็ จะมีที่ว่างนะที่โล่งแล้วก็เป็นที่เล่นนะก็มีเป็นสนามที่ว่าเขามีการละเล่นหรือว่าเล่น การละเล่นการแสดงโชว์ข้างนอกนอกสถานที่นะนอกในโรงยิมเนาะ การแสดงโชว์ ลูกสาวก็จะอยู่ตรงนี้แหละลูกสาวเนี่ยจะอยู่อาคารนี้ตอนนี้นะ แต่ก่อนนี้จะอยู่อาคารนี้ แต่นี้เขาก็พอเขาโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะย้ายมาอยู่อาคารนี้พอโตอีกหน่อยก็จะไปอยู่อาคารนู้นอาคารที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะทุกท่านเนาะ ตาลายไหมเนาะ หันเร็วไปหน่อยก็ตาลายหรือเปล่า หันเร็วไปหน่อยก็จะตาลายเด้ทุกท่านเนาะ มันก็จะมีหลายอาคารนะทุกท่านเนาะแต่ว่าถ้าเราเข้าไปในตรงนั้นมันก็เข้าไปได้อยู่แต่ไม่อยากเข้าแล้ว <laughs> มันยาวแล้วเนาะ เอาคลิปสั้นๆนะคะ